บ้านผมอยู่กลางป่าอยู่ตามต้นสวนยางครับ ทุกวันผมต้องตื่นแต่เช้าไปช่วยพ่อกรีดยางครับ
อันนี้พ่อมาบังฝนเหรอครับ นี่
น้องฝน
บังฝน
นะ
โอเค
อย่าน้ำกัดไม่พัง
อ๋อ
พร้อมที่จะร่วงลงไปได้อะ
แต่บ้านพังไปกว่าเดิมเยอะเลยพ่อ นี่นี่เอ็นไปกว่าเดิม จากเดิมตอนที่คุณครูมามันไม่ได้เอ็นขนาดนี้อะ
อันนี้ห้องน้ำของเราเหรอ แล้วเวลากลางคืนเราเข้าเราเข้ายังไงเนี่ย
เอาไปฉายตามเข้ามาครับ แล้วก็จุดเทียนตรงนั้นครับ
อ๋อต้องจุดเทียนเอาแล้วงี้ฝนตกก็เปียกหมดเลยสิ
เดี๋ยวครับมันจุดไม่ได้ครับ มันรั่วครับ ถ้าไม่มีฝนก็ต้องเดินไปหาน้ำบนภูเขาครับ ส่วนน้ำในห้องน้ำกับที่อาบน้ำผมต้องไปตักน้ำสระสระน้ำที่ใกล้บ้านครับ บ้านที่อยู่ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ตอนกลางคืนเวลาจะอ่านหนังสือหรือเข้าห้องน้ำผมต้องจุดเทียนตามครับ
แล้วความฝันที่ลูกอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
เงินเงินทุนซ่อมบ้านครับ
ทางซูเปอร์เท็นได้รับการติดต่อจากจังหวัดชุมพรนะครับโดยคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าคุณครูตุ๊กตาคุณครูบอกว่าอยากให้รายการรู้จักเด็กคนหนึ่ง
อืม
เผื่อดูว่ารายการจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรน้องได้บ้างนะครับและนี่คือแชทที่พูดคุยกับรายการจากคุณครูครับ
อืม
โอ้โหครูน่ารักมาก
อืมคุณครูน่ารักจังเลย
ท่านผู้การครับข้อมูลที่คุณครูบอกเรามาคือน้องอยู่ในที่ที่ค่อนข้างสูง เกือบๆจะเป็นหน้าผาครับคือเหมือนว่าคงเป็นทางที่อยู่สูงครับบ้านที่น้องอาศัยอยู่แล้วก็ไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้าการติดต่อนี่ไม่สามารถสื่อสารได้นะครับไม่มีสัญญาณคุณพ่อไม่มีโทรศัพท์ดังนั้นเนี่ย รายการต้องทำข้อมูลก่อนเราก็เลยจำเป็นต้องส่งทีมงานไปที่พื้นที่เพื่อทำความรู้จักแล้วก็ศึกษาข้อมูลของน้องณัฐจึงเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้ครับ
ถึงแล้วเดี๋ยวไปตามหาคุณครูก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีมาหาครูตุ๊กตาครับ
ครูตุ๊กตาอยู่ตรงนู้น
สวัสดีจ้ะไหนไปตรงนี้เหรอ
น่ารัก
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เด็กน่ารักจังเลย
อ้าว สวัสดีครับครูตุ๊กตาครับ ทีมงานซุปเปอร์จิ๋วซูเปอร์เท็นครับผม
อ๋อค่ะพอดีวันนี้ฝนตกค่ะฝนตกแล้วก็น้อง ไม่ได้มาโรงเรียนทางลำบาก
แล้วเราต้องไปกันยังไง
คุณครูต้องใช้รถโฟร์วีลค่ะเพราะว่าพื้นที่มันจะสูงชันมีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ลื่นด้วย
อ๋อเอารถตู้ไปไม่ไม่น่าไหว
รถตู้ไปไม่ได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเตรียม
ไปเตรียมรถนะคะ
โอเคได้ครับผม คันคันนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โฟร์วิวอ่ะ
อย่างนี้แสดงว่าน้องขาดเรียนบ่อยใช่ไหม
น้องก็ขาดเรียนถ้าเกิดเป็นช่วงช่วงหน้าฝนน่ะจะมีขาดเรียนแต่ถ้าปกติเขาจะมาทุกวัน
โอ้แล้วมาไงเนี่ยลูก
มายังไงลูก
มายังไง โอ้โห
ดูดิ อืม โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้เลย
เหรอ
ไปได้จริงเหรอ
สวนยังไง
ได้ค่ะคุณครูก็เสียวไปตลอดเมื่อก่อนนั้นเขาไปได้
เลย
ต้องเร่งนิดนึง นี่แหละ
โอ้โหขอบเหลือเกิน
เป็นเนิน
นี้แหละนี่คือแบบ
ลื่นๆนิดนึง
ตกเขาเลยอ่ะ อุ้ย
ผมหาที่ยูเทิร์นได้ไหมเนี่ย
มีมี
อ้าวนี่ปะเนี่ย
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะบ้านน้องนี่นี่นัดนัด
โอ้ย บ้านอยู่บนนู้นเลยเหรอ
แล้วตรงนี้น่ากลัว คุณครูก็คือกลัว
ถ้าไม่ได้โผล่ขึ้นไม่ไหวหรอก
ไม่อยากเชื่อว่ามีบ้านคนอยู่เลยอ่ะ
อ้าว อ้าวดีครับ
โอ้
ครับลูกสวัสดีครับลูก
เอาไปเดี๋ยวไป
สวัสดีครับ
พี่ก็มาเที่ยวบ้าน
น้องนัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องณัฐทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
ฝนตก
ฝนตกครับ
คุณพ่อสวัสดีครับ รบกวนหน่อยนะครับคุณพ่อ พาคุณครูกับพี่ไปเดินไปเดินดูบ้านหน่อยครับเราอยู่กันยังไงนี่ อันนี้พ่อมาบังฝนเหรอครับ นี่ บังฝน
นะ
โอเค
น้ำกันนี่พัง
อ๋อ
พร้อมที่จะรุงลงไปได้
แต่บ้านพังไปกว่าเดิมเยอะเลยพ่อ นี่นี่เอ็นไปกว่าเดิม จากเดิมตอนที่คุณครูมามันไม่ได้เอ็นขนาดนี้
อันนี้ห้องน้ำของเราเหรอ แล้วเวลากลางคืนเราเข้าเราเข้ายังไงเนี่ย
เอาไปฉายตามเข้ามาครับ
อะไรนะ
เอาไปฉายตามเข้ามาครับ แล้วก็จุดเทียนตรงนี้ครับ
อ๋อต้องจุดเทียนเอาแล้วงี้ฝนตกก็เปียกหมดเลยสิ
เดี๋ยวครับมันจุดไม่ได้ครับ มันรั่วครับ
ไหนพาไปดูห้องนอนหน่อยนะ
นอนแล้วครับ
อือหือ
วางบ้านพักนะ
อ๋อแล้ว
ประตูนี้ก็พังแล้วครับ
โอเคแล้วอันนั้นรูปใครนะ
ลูกแม่ครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ผมก็เหลือแค่พ่อครับ พ่อบอกว่า แม่ผมเสียเป็นมะเร็งตั้งแต่ตั้งแต่ผมสี่เดือน พ่อก็เลี้ยงผมมาคนเดียวตั้งแต่ตอนนั้นครับ พ่อผมไม่ค่อยแข็งแรงครับ แกเคยโดนรถชนหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับตอนนั้นผมอยู่แค่ปสองครับ กลับบ้านมาไม่เจอพ่อผมตกใจมากครับ ขาแกก็เลยไม่ดีครับ แกเดินแล้วแกเจ็บครับ
เมื่อก่อนรถชนพ่อพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็ พ่อไม่รู้ลูกอยู่ยังไง แม่ไม่เสียทีงั้นจนพ่อเสียตามอีก มัน มันได้ใจ แม่เป็นเสียจริงครับ พ่อเป็นเสียจริงลูกอยู่ไง
อยากเรียนหนังสือให้เก่งๆครับ มีงานทำจะได้ดูแลพ่อครับ
แล้วทุกวันนี้เราเรียนหนังสือเก่งไหม
ไม่ค่อยเก่งครับ
ทำไมครับ
ไม่ค่อยทันเพื่อนครับ อ่านเขียนผมก็ยังไม่ค่อยได้เลยครับ อยากตามเพื่อนให้ทันครับ
อย่าน้องเรียนสูงๆบอกพ่อเลย พ่อเลยบอกพอแล้ว รถมอเตอร์ไซค์บางทีก็เสียมั่งไม่เสียมั่งพ่อเก็บตังค์กับลูกเดียวทำมอเตอร์ไซค์ใหม่ พอได้ส่งลูกโรงเรียน มอเตอร์ไซค์บางทีลูก ไปออกบ้านรถเครื่องดับ ส่งพ่อลูกดูคู่กัน ไปส่งโรงเรียนที่แปดแล้ว สุดท้ายซ่อมรถหมดแล้ว ก็สุดท้ายด้วย เดี๋ยวลูกได้เรียนหนังสือ อย่าลุกน้อยหน้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ดี
สงสารพ่อมากครับ
เรารักพ่อขนาดไหนครับ
รักเท่าชีวิตผมเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
อ่ะพี่หอย แป๊บนะลูกขอโทษนะลูก
เป็นเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะลูก
ความฝันที่ลูกอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
เงินเงินทุนซ่อมบ้านครับ
ลุยเลยลูก
เราจะท้านัดว่ายิงกี่ลูกก็ได้ครับแต่มีกรอบที่ครอบอยู่คือเวลาครับห้ากระป๋องเวลาเท่าไหร่ดีครับ
ผมให้นาทีครึ่งได้ไหม
พี่ป๋องว่านาทีครึ่ง พี่หอยแล้วครับ
นาทีนึงนะ
ถ้าผมจะบอก
ว่านาทีหนึ่ง
นาทีนึงค่ะ
นาทีสี่ห้า
เอาของพี่หอยเลยครับ สี่สิบห้าวิ ลบไปนาทีหนึ่ง ท้านัดสี่สิบห้าวิ ยิงกี่ลูกก็ได้ลูกยิงให้โดนกระป๋อง ทั้งห้ากระป๋อง พร้อมนะลูก
ครับ
เข้าสู่ภารกิจครับ กระป๋องขอหมุนนิดนึงนะครับขอหมุนนิดนึงครับ
ตอนฝึกฝึกเป้านิ่ง
เอ่อเพิ่มความยากให้น้องให้น้องภูมิใจว่าพิชิตโจทย์หมุน พร้อมนะลูก
หมุนติ้วหมุนติ้วด้วยนะ ไม่ใช่เป้านิ่ง
เชิญครับ
โอ้สุดยอด ไปต่อเลยลูก
เฮ้ยกระสุนดีเว้ย
สองครับไปต่อลูก
โอ้โห
ได้สบายสบาย
สามครับไปต่อลูก อีกสองกระป๋องครับ
ไม่เป็นไรต่อเลย
ไปเรื่อยๆลูกได้ครับ
ชัวร์เอาชัวร์
ไปไม่ต้องดูเวลาลูกไป
ไม่ต้องมองเวลาลูก
ไม่ต้องมองเวลาเสียเวลาลูกไปเดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวอีกกระป๋องเดียวลูก
เก็บเลย เก็บเลย เก็บ
นัดลูกผู้ใหญ่ King Power ท่านมอบงบสร้างบ้านใหม่ให้น้องณัฐแล้วก็เผื่อบางครั้งจำเป็นต้องใช้สตางค์นะครับรวมวันนี้มอบให้ณัฐจาก King Power เจ็ดหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ออกทีวีไปเป็นไงบ้างความรู้สึก
เป็นไงบ้าง สบาย สบายขึ้น แล้วก็มีคนมาช่วย
มีคนมาช่วย
มีคนมาช่วยทำบ้านตอนนี้สร้างบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านน้องนะคะ อัปเดตเวลาสร้างบ้านก็ตอนนี้นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้าน และก็ชาวบ้านที่เป็นช่างที่พอทำงานได้ก็จะไปช่วยน้องอยู่ที่สร้างบ้าน
ก็ตอนนี้ก็มีทางทีมช่างจิตอาสาในหมู่บ้านนะคะ มีหน่วยงานภาครัฐหลายๆส่วนนะคะ เข้ามาให้การดูแลน้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของน้องนะคะ คือจะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ ก็คือรอช่างฉาบแล้วก็เทพื้นอะไรเสร็จก็จะมีการติดตั้งห้องน้ำให้น้องค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนของน้องนะคะ คือเราก่อสร้างเป็นสองหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ด้านในจะเป็นขนาดสามคูณสามนะคะ
อยู่สบายเลย
ค่ะ ห้องนี้ก็คือกว้างแต่ว่าหลังจากนี้ก็คืออาจจะมีการซื้อเตียง
ขอบคุณครูตุ๊กตาแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านครับ ขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่มาช่วยผมครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ King Power ที่มอบทุนสร้างบ้านใหม่ให้กับผมครับ
ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมครับ เรากำลังจะมีงาน Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นงานที่ The Standard และซุปเปอร์จิ๋วจับมือกันครับ เพื่อตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาไอเดียและ solution ใหม่ๆให้กับลูกๆครับ ซึ่งมีทั้งโซนที่ซื้อบัตรและโซนที่เข้าได้ฟรีแบบไม่เสียสตางค์นะครับ ท่านจะได้สัมผัสกับเนื้อหาและกิจกรรมสุดพิเศษที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ เริ่มกันที่เวที Main Stage ครับ เวทีที่รวมทุกความรู้ความสำคัญในการเลี้ยงลูกครับกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับที่เด็กๆจะได้ฝึกปฏิบัติจริงกับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆครับ ในงานนี้นะครับมีโซนต่างๆที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรีครับ นั่นก็คือ Exhibition ครับ และยังมี Play Space นะครับพื้นที่เล่นสนุกปลอดภัย ส่งเสริมพัฒนาการและการเข้าสังคมของเด็กๆครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกครอบครัวเรามีนัดกันนะครับ Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้นะครับที่ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ